สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมผานใหม่กันผานใบจักรหกนะครับ เป็น ซี เอ็ม ที กับเพกาซัสนะครับ
โค้งโค้งผานของ ซี เอ็ม ที
อืม
ส่วนใบผานของเพกาซัส
โค้งผานของ ซี เอ็ม ที นะครับใบผานของเพกาซัสนะครับ
เขาเขาบริษัทเขาร่วมมือกัน
ตามนั้น
ตามนั้น
อ่าอ่า
เอาตามเนี้ยผมไม่ไหวแล้ว
ปวด
รถกระแทก
รถกระแทกครับปวดตรงขี้นะครับไปแล้ว ใช้กับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน นะครับยังใหม่กิ๊กอยู่เลย ยังปรับผานมาลงตัวนะครับล้อหน้ายังเป๋อยู่ เดี๋ยวก็ไถไปแล้วก็ ค่อยๆปรับไปนะครับ แต่เข้าเข้าดีนะครับ ก็ไถไปได้หนึ่งกระทงแล้วนะครับนี่กำลังจะเก็บไส้งานนะครับ ก็ถือว่าเข้าดีมาก อ่าจะดึงกำลังรถหรือเปล่าก็อยู่ที่การปรับผานนะครับ ตอนนี้ยังปรับไม่ได้นะครับ ยังดึงตัวรถอยู่ล้อหน้ายังเป๋อยู่นะครับ เดี๋ยวก็ไถไปแล้วก็ปรับไปนะครับ ก็นี่นะครับรอยที่ไถไปเหลือไส้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูกระทงใหม่กันนะครับ ก็มาด้วยกันสองคันนะครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นผาน ซี เอ็ม ซี คู่ตัว อ่ามาตั้งแต่ซื้อรถมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอย่างไหนมันน่าใช้กว่ากัน อ่ากระทงนี้ก็จะเสร็จแล้วครับเวียนซ้ายเก็บข้างคันอยู่ เดี๋ยวเริ่มกระทงใหม่เรามาดูกันนะครับ อ่าถ้าชอบอย่างไหนก็ เลือกใช้กันได้นะครับอันนี้เป็นผานซีคู่ตัวนะครับ ยังไม่มาเลยไปขี้ยังไม่มาเลยนะ อู้แล้วอู้งานแล้ว สำหรับคูโบต้า แอล ห้าสิบ คันนี้จะเห็นบ่อยๆนะครับ ผมนำเสนออยู่บ่อยๆนะครับคันนี้ งานเยอะช่วงนี้งานเยอะมาก ก็ยังเก็บหัวงานอยู่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อ้าวมาแล้วนะครับมาแล้ว หน้าตาคุ้นๆนะครับหน้าตาคุ้นๆ เดี๋ยวจะปรับผันใหม่นะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวจะลองลองกบไส้งานดูนะครับแล้วก็ไล่ปรับแขนไปด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเข้าดีนะครับท่านผู้ชม แหมไปปรับแขนสักไกลเลยตามไม่ทันแล้วเดี๋ยวให้มาปรับตรงนี้นะครับอือหือจริงๆ ก็สังเกตล้อหน้านะครับยังเป๋อยู่ นะครับล้อหน้ายังเป๋อยู่นะครับเดี๋ยวจะเอาลูกหน้าขึ้นอีกนะครับ มันเข้าเยอะนะครับท่านผู้ชม มันก็จะหนักรถหน่อย เดี๋ยวลองปรับแขนนะครับ เดี๋ยวจะเอาลูกหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็คลายแขนกลาง
อ้าวกุญแจเลื่อนก็ไม่มี
ก็ปรับไปลองไปนะครับจะดูว่า จะดึงกำลังรถไหมล้อหน้าจะเป๋ไหม ต้องไปกระทงใหม่ครับเดี๋ยวไปลองกระทงใหม่ สักครู่นะครับ อันนี้ปรับคร่าวๆไปก่อนนะครับ ก็ดึงแขนขวา ขึ้นนะครับให้ลูกหน้ามันลอย อีกนิดนึง แล้วก็คลายแขนกลางนะครับ
เข้าหน่อย
เฮ้ยดึงเข้าดีกว่านะ
หาเอาออกเอาเอาเข้าเอาเข้า
อ่าดึงแขนกลางเข้านะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองลองนะครับว่าจะดีกว่าเดิมไหม มันจะดึงกำลังรถไหม ตอนนี้เอาคร่าวๆครับเดี๋ยวไปกระทงใหม่ถึงจะรู้เรื่องนะครับท่านผู้ชม โอ้โหรู้สึกว่าจะเข้าดีมากนะครับ ลูกหลังน่าจะเข้าเกินแล้วเนี่ย มันเป็นร่องนะครับ มันลอยเกินนะครับ เดี๋ยวคลายกลับมาใหม่ ก็ยังไม่ลงตัวนะครับก็ถ่ายไปปรับไปนะครับ เดี๋ยวจะลองวางที่เรียบๆดูนะครับ รู้สึกว่าลูกหน้าจะลอย ก็จะลองไปปรับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับให้ดูรอยอ่ารอยไถที่เราไถไปรอบแรกนะครับ ก็จะเป็นรอยหยักๆตามรูปผานนะครับ ก็ยังไม่ลงตัวนะครับปรับยากมาก อ่าตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองสอบถามดูว่ามันลงตัวยัง แต่เราหน้าเริ่มดูดีแล้วนะเริ่มตรงแล้ว ก็การปรับผานก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับว่าจะเข้ากี่เซนกี่เกลียวแล้วแต่ลักษณะดินนะครับ ก็เริ่มดูดีกว่าเก่าขึ้นเยอะนะครับล้อหน้าไม่เป๋แล้ว เดี๋ยวอ่าสักสองสามร่องนะครับว่า อ่ามันจะ นูนหรือเปล่า หรือว่าเป็นลอนหรือเปล่านะครับ อ่าอีกสัก รอบสองรอบนะครับ ก็ลูกหน้ามันเข้าเกินก็เลยอ่าปรับแขนขวาขึ้นนะครับแล้วก็คลายแขนกลางช่วยนะครับ นอนไม่ขับแล้วรถไถอ่ะไปถ่ายคลิปอีกแล้วอือหือ นี่ครับคันนี้จอด <laughs> ก็รอยที่ไถไปมันจะเข้ามากกว่าผานซีนะครับแต่ว่า อ่าผานเพกาซัสนี่มันยังใหม่อยู่นะครับ มันจะงัดออกมาเป็นก้อนๆนะครับ ไม่เป็นผงเหมือนผานซีนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบดูนะครับ ก็ประมาณสิบกว่าไร่นะครับ โน่นเจ้าของขับรถยนต์มาแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าสิบเท่าไหร่
แปลงนี้สิบห้ามั้ง
เออประมาณสิบห้านะครับ ลองลองผ่านให้หมดนะครับสิบห้าไร่วันนี้ เอาให้พอใจเราไปเลย ก็มันเป็นดินแข็งนะครับยังไม่ได้ไถน้ำนะครับว่า มันจะดีจะเสียยังไง ไม่รู้ละสิบห้าไร่วันนี้ลองผ่านให้พอใจนะครับ ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ นี่ร้อยสองเดี๋ยวเรามาดูร้อยสามกันว่าจะเป็นรอนหรือเปล่า อ้าวครบรอบที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูรอบเอ่อร่องที่สามกันรอบที่สามกันนะครับ เอ็กไงมั่ง
ไปน้อง เข้าดีว่า
เออ เข้าดีบอกเข้าดีนะครับมันใหม่ด้วยนะครับก็ยังยังไม่เจออุปสรรคอะไรมากมาย เพียงแต่ยังปรับผานไม่ลงตัวนะครับ ก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ
ไปคนรอบ
อ่าเมื่อปรับผานได้ใกล้เคียงแล้วทีนี้ ขึ้นเองเลย หน้าคุ้นๆนะครับคนนี้หน้าคุ้นๆ ก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็เผื่อท่านผู้ชมที่สนใจก็ เป็นการตัดสินใจนะครับผมเพียงแต่นำเสนอนะครับ นำเสนอนะครับ อ่าขึ้นเองแล้วคราวนี้ โอ้เข้าดีจังนี่ขนาดดินยังแข็งนะ เดี๋ยวมาอีกรอบนึงถึงเรานี่ ปรับอีกทีนะครับ ก็อาจจะฟังเสียงนะครับอาจจะหนักเครื่องนะครับ
ดินมันนุ่มดินมันนุ่มๆด้วย
เดี๋ยวจะเอาลูกหน้าขึ้นอีกนิดนึง มันก็อยู่การที่ใช้ความเร็วนะครับท่านผู้ชม ถ้าใช้ความเร็วไม่สม่ำเสมอก็เดี๋ยวจะเป็นลอนนะครับเป็นร่อง โอ้โหเข้าดีจัง แต่อาจจะงัดมาเป็นก้อนนะครับไม่ไม่ไม่ป่นนะครับท่านผู้ชม
หน้าขึ้นยัง
เดี๋ยวจะเอาลูกหน้าลงอีกนิดนะครับ แล้วก็คลายแขนกลางนะครับ
เราไปดิ
เอาไปลองไปดิรอบนึง
เอ้ยมันเหยียบช้า
อ่าลองแล้วนะครับ
อ่า
อ่าเริ่มดีดีกว่าเก่าอีกนิดนึง อ่าเดี๋ยวถ้ายังไงก็ก็ปรับกันเรื่อยนะครับสิบสิบห้าไร่วันนี้ก็ต้องปรับกันทั้งสิบห้าไร่นะครับเอาให้ลงตัว ก็เดี๋ยวจะเอาอีกคันนะครับขับตามแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเปรียบเทียบดู อ่าให้ดูรอยแรกนะครับ นี่นะครับผานซี ผานซีคู่ตัวนะครับ นี่นะครับผานเพกาซัสนะครับ รถก็ซีซีเท่ากันนะครับคูปต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดเหมือนกันนะครับ ยังไง ร้อนสิอยู่กลางแดดอ่ะ ผานเพกาซัสก็เข้าลึกดีนะครับ แต่จะ งัดเป็นก้อนมา เอาให้ท่านผู้ชมเลือกใช้กันนะครับ นี่นะครับร่องรอยผานเพกาซัสนะครับจะเป็นรอยหยักๆรูปผานนะครับ อ้าวมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูผานซีกัน ก็ จะเรียบจะปนกว่านะ ตามสายตาของผมนะ แต่จะเข้าน้อยกว่า จะเข้าน้อยกว่าผาผานเพกาซัสนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองและความชอบของท่านผู้ชมนะครับ ให้เลือกใช้ให้เลือกใช้กันได้เลย ก็ผมแนะนำแล้วก็นำเสนอเฉยๆนะครับท่านผู้ชม เอาไว้เป็นวิทยาทานกัน เห็นต่างได้ครับแต่ก็ต้องไปด้วยกันนะครับเห็นต่างได้ไม่เป็นไร แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วก็นาแต่พื้นที่ดินอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองผ่านกันให้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับสิบห้าไร่นี้เดี๋ยวเราไปอีกพื้นหนึ่งนะครับ โอ้เข้าลึกมาก เดี๋ยวไปอีกพื้นหนึ่งก็ขอเป็น อี พี สองแล้วกันเนาะ ไปเรา ร้อนแล้วตอนนี้ เอาหยุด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 ทำไมอีกอะ ไว้พบกันโอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตาม สวัสดีครับ